สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญธร ศรีชัยสารกูลนะคะ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สี่สามหนึ่งห้าหก ค่ะ วันนี้จะมาออกแบบโลโก้วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ด้วยโปรแกรม Tinkercad ค่ะ ใน โหมดของ ทรี ดี Design พอเปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ว่างเปล่าให้ได้ออกแบบกัน และด้านขวามือค่ะ มันจะมี Basic Shape เป็นรูปเลขาคณิตต่างๆ ให้เราได้เล่นกันนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ปรับขนาดได้ ความสูง ความลึก หรือว่าปรับแนว ความเอียงอะไรประมาณนี้ได้นะคะ หรือว่าใส่ข้อความได้ค่ะ นี้ ใส่เทคใส่ข้อความได้ เปลี่ยนสีได้ อะไรประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะมา ใช้ในโหมดของ Import หรือว่านำเข้ากันนะคะ ก็คือเราทำไฟล์ไว้แล้วเป็นไฟล์ของ เอส วี จี นะคะ เปลี่ยนขนาดเป็น หนึ่งร้อย แล้วก็กด Import เข้ามา เป็นขนาด เป็นไฟล์ของ เอส วี จี เป็น ทรี ดี ที่เราทำมาแล้ว ก็ Import เข้ามานะคะ Import เข้ามาเราก็จะเปลี่ยนสีก่อนเลยอย่างแรก สีเลือดหมูให้เข้ากับ สีของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ดูมุมดูองศาแล้วก็ ปรับตามใจชอบเลยค่ะ ประมาณนี้ เพิ่มคอมพิวเตอร์เข้ามาแล้วเราก็ต้องเพิ่มเป็นฟันเฟืองอีก นะคะ ปรับขนาดเหมือนเดิมเลย อ่า ฟันเฟืองเข้ามาแล้ว เป็นสีเหมือนเดิมค่ะ ใช้เป็นสีเหลือง แล้วก็ปรับขนาด แนะนำให้กดชิปไปด้วยนะคะ เวลาปรับขนาด มันจะได้ไม่ผิดเพี้ยนไปนะคะ วางตามที่เราสมควรเลยค่ะ แล้วก็สามารถเป็น Copy กด Copy ด้านซ้ายมือบนเนี่ยค่ะ หรือว่าหรือไม่ก็เป็น Ctrl C ได้ค่ะ แล้วก็ กดวางได้เลย ก็จะเป็น Copy ให้เราเป็นอย่างนี้ เราไม่ต้อง Import มาซ้ำๆนะคะ เป็นสี ปรับขนาด Copy วางนะคะ ทำได้เรื่อยๆเลย ปึ๊บ อาจจะเปลี่ยนมุมดูว่ามันเหมาะสมกันหรือเปล่า วางถูกที่ถูกทางไหม เราพอใจตรงไหนหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ปรับความลึกความหนา ต่อไปก็จะเป็นตัววงจร วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ อย่างแรกก็เปลี่ยนสีเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนสีเสร็จก็ปรับองศาให้เข้าที่ให้เข้าทางนะคะ มาดูอีกมุมหนึ่ง แล้วก็ต้องดันมันลงไป ปรับความ ความหนาอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วเราสามารถดูมุมได้ นี่นะคะ ปรับจนกว่าเราจะพอใจหรือว่าให้มันเหมาะสมที่สุดนะคะ ต่อไปจะเป็นตัวข้อความก็คือตัวคำว่า Computer Engineering นะคะ เราน่าจะใช้เป็นสีเหลืองนี้ แล้วก็ดูความ อ๋อ ความหนานะคะ แล้วก็ดู ปรับให้เข้าที่ แล้วก็เป็นคำว่า Engineering นะคะปรับสีสักหกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มลูกเล่นเพิ่มอะไรได้ทั้งหมดเลย แล้วก็ด้านขวามือถ้ากดเพิ่มไปก็จะมีทั้งฮาร์ดแวร์ อิเล็กทรอนิกส์ ฟันเกม สามารถเราเลือกใช้ของของที่เขามีได้ด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะที่ทำให้ดู แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ตัว final นะคะ จะมีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆ เพิ่มเข้าไปในฟันเฟืองนะคะ ซูมดูได้นะคะ คลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ